สวัสดีค่ะทุกคนทางช่อง YouTube HypnotizeFS นะคะวันนี้ฟิล์มมารีวิว Mateminco นะคะโมเดล FT01 FT01 เป็นหลอด SFQ43 นะคะ SFQ 40 3000K 3000 Kelvin นะคะ เป็นแสงเหลืองนั่นเองนะแกะกล่องมาเลยนะคะ เราเจอเป็นคู่มือหนึ่งอันนะคะ มีเป็น diffuser นะที่เป็นหัว ด้านหัวตรงนี้นะคะ ขอเอาไฟฉายออกมานะคะ เป็นสี silver เนาะตัวนี้แบบ silver ขัดเงาด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวฐานรองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฐานรองเขา แล้วก็นะคะตัวนี้ เราจะเจอเป็น lanyard หนึ่งเส้นนะคะ Pocket Clip นะคะ เอาไว้ใส่กับตัวไฟฉายนะคะ และ O-ring จำนวน 2 เส้นนั่นเอง ขอเก็บอุปกรณ์พวก O-ring สายคล้องออกไปก่อนนะคะ เราจะเห็นรูปร่างของไฟฉายนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็น classic model เลยนะคะ ออกแบบมาเหมือนไฟฉายโบราณเลยนะคะ เราจะเห็นหลอดตรงกลางนะคะ SFQ 43 แล้วก็เป็นโคมแบบว่า เป็นผิวขรุขระนะคะ จะเป็นคล้ายๆ Orange Peel นะ แล้วก็ นะคะตัวนี้นะคะตรงด้านหัวโคมนะคะ ไฟฉายเนี่ย จะเว้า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 มาไม่ใช่รอยหยักนะ มันก็จะเป็นแบบเป็นคลื่นคลื่นนะคะ ตัดมาสวยดีนะคะ นี่เป็นคลาสสิกเลยนะคะ ถามว่าหมุนได้ไหมก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องไปหมุนมันนะคะ แล้วก็กระจกนะคะก็เป็น เคลือบ temper glass นะคะเป็นแบบเคลือบแล้วก็เป็นกระจก temper glass ก็คือกันความร้อนได้อย่างดีนะคะ driver นะคะเขาใช้เป็น direct strike driver นะคะ ก็คือไม่ได้มีโหมดอะไรเลย ก็เป็นsimple UI นะคะ ลูเมนนะคะที่เขาทำได้สำหรับเจ้าหลอดตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,250 ลูเมนนะคะ ค่า intensity หรือค่าความเข้มของแสงเนี่ยได้อยู่ที่ 11,000 CD นะคะ พุ่งได้ไกลนะคะสำหรับตัวนี้ได้อยู่max สูงสุด 209 เมตรเลยนะคะ จากค่าที่เขาวัดจาก CD นะกินนั่นเองนะคะ Waterproof กันน้ำนะคะ ระดับอยู่ที่ IPX6 นะคะ ก็การลองน้ำกันอะไรได้อย่างดีนะคะ ไปตากฝนก็ได้แหละ เพราะว่ามันไม่ได้มีพอร์ต USB ข้างนอกเลยนะคะ ก็ปิดสนิทนะคะ เช็ค O-ring สำรอง เช็คท้ายเช็คอะไรให้แน่นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปโดนละอองฝนได้นะคะ แบตเตอรี่นะคะเขาใส่มาเป็น 14500ไม่ได้แถมมาให้นะ แต่ใช้ 14500 จำนวน 1 ก้อนนะคะ High Drain Unprotect ก็คือไม่มีวงจรนะคะ 1 ก้อนนะคะ นะคะ ปุ่มก็จะนูนออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางเราค้าน tail stand นะคะ ก็คือสามารถที่จะเอาด้านหัวเท่านั้นนะที่เอาวางไว้กับพื้นผิวโต๊ะของเราได้นะคะเอาด้านหัวลงนะคะ อย่างนี้นะคะ ท้ายไม่สามารถ tail stand ได้แล้วก็เราจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ย นะคะ มันเอาไว้ใส่สายคล้องมือนะคะ ซึ่ง มีหน้าตาที่สวยดีนะคะ ตัดสับสี silver นะคะ เป็นสี gold สีแบบทองเหลืองนะคะ แต่ไม่น่าจะใช่ทองเหลืองนะ จะเป็น ทำชุบสีออกมามากกว่านะคะ แล้วก็ด้านข้างแล้วก็มีมาตรฐานในการผลิตนะคะ หัวตรงนี้เขาก็ตัดเป็น smooth เลยเรียบเลยนะคะ ก็ไม่ได้มี ร่องรอยอะไร แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น anti knurling การลื่นนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จริงๆมันก็ลื่นหมดเลย มันก็จะเป็นแบบช่วยในการ grip นะคะ ก็นี่เวลาที่ฟิล์ม grip ไอตัวไฟฉายเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ามันถนัดมือนั้นอยู่ในมือพอดีนะคะ FT01 ก็คือพี่น้องเล็กของ gen ของ FT ตัวนี้นะคะ นี่แล้วก็จะกำอยู่พอดีเลยนะคะ เปิดท้ายนะคะ เราจะเจอเป็นแสงที่พุ่งกว้างนะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ not include จริงๆนะ ก็คือเราต้องซื้อนะคะ อันนี้เป็น example นะคะ ก็คือฟิล์มเอามาใส่ เราจะสังเกตว่าฟิล์มสามารถที่จะใช้หัวนูนนะหรือเรียบก็ได้เพราะว่าตรงเนี้ย positive side มัน have spring นะคะ ด้านล่างก็จะมีสปริงเหมือนกันนะคะ สปริงก็จะเป็นแบบtwo layer 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ positive อยู่ด้าน LED นะคะ ดูสเปกกันสักหน่อยหนึ่งละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไร เดี๋ยวเรามาสอนวิธีใช้แล้วกันนะคะ เราจะเห็นว่า action มีแค่ one tap เปิด two tap นะคะ เข้าสู่ turbo three tap ก็เป็น strobe เท่านั้นเองนะคะ one tap เนี่ยก็จะเป็นโหมด low moon low mid high นะคะ โหมด moon เนี่ยก็อยู่ที่ 1 ลูเมนนะคะ แล้วก็ low 100 ลูเมน medium อยู่ที่ 350 ลูเมน high 750 ลูเมน แล้วก็เข้าสู่เทอร์โบเลย 1,250 ลูเมนนะคะ โหมด medium กับ high นี่ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 2 เท่านะคะ โหมด moon เนี่ยถ้าเราเปิดจริงๆก็ runtime ได้สูงสุดที่ 500 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าโหมด low นะคะ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ จริงๆ โหมด low กับ medium เนี่ยออกไปรีวิวแล้ว ก็ใช้งานได้นะคะ ในสภาพแสงที่มืดนะคะ ก็ถ้าจะใช้ runtime ยาวๆก็มาที่โหมด medium ก็ได้นะคะ 80 นาทีนะคะ ได้ชั่วโมงนิดๆนะคะ แล้วก็โหมด high ได้อยู่ที่70 นาทีนะคะ ก็ลดลงมาอีกนิดหน่อยนะคะเทอร์โบก็ได้อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นการทดสอบ แบตเตอรี่ ซึ่งไม่ได้บอกว่าทดสอบด้วยความจุเท่าไหร่ ก็น่าจะอยู่ราวๆไม่เกิน 1,100 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สเปคก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ เพราะว่ามันเป็นsimple UI เลยนะคะ on off ก็คลิกปุ่มเดียวนะคะ ก็จะเป็นการเปิดแสงขึ้นมา เราจะเห็นว่าแสงเนี่ยมันมีอุณหภูมิเป็นเหลืองเลย เดี๋ยวขอปิดไฟก่อนแล้วกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ yellow light เป็นส้มไปเลยอะนะคะ 3000K Win นะคะ เปิดแท็บครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อไล่แสงนะคะ Moon Low Medium High นะคะ Double Click Turbo นะคะ ก็คือ Turbo Triple Click นะคะ ก็จะเป็นการเข้าสู่ Stop นะคะ Operation ก็มีอยู่แค่นี้เองนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ Moon Low Medium High Double Click Double Tap นะคะ ก็จะเข้าสู่ Turbo นะคะ แสงที่เราเห็นนะ มันก็จะมีความเป็นพุ่งกว้างด้วยนะคะ สำหรับ SFQ 43 นะ แต่ว่าหลอดตัวนี้ก็จะเป็น Special LED ก็คือเป็นหลอดแสงเหลืองเลยนะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อที่เราจะใช้มาเป็นโคมได้ เป็นโคมนะคะ เราจะใช้เป็นฐานตัวนี้นะคะ เพื่อวางนะคะ เราจะเห็นว่าไอตัวที่เราใส่ของมือนี่แหละ มันคือไกด์ที่นะที่เอาไว้ใช้ในร่องนี้อย่างนี้นะคะ เราก็วางแบบนี้เลยนะคะ วางแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็คุมเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโคมแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาสวยงามนะคะ เราก็จะเปิดแสงขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะ เอาไปวางนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับการที่เราแบบว่าอาจจะไว้วางไว้อ่านหนังสืออะไรก็ตามนะคะ ก็ แสงสีส้มนะคะ แล้วแต่ความชอบนะ ก็คือเขา ออกแบบมา คือไม่สามารถที่จะ customize อุณหภูมิของหลอดได้นะคะ นี่เสียดายนิดนึงก็น่าจะทำว่าเปลี่ยนอุณหภูมิได้เหมือนบางรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูรีวิวแสงกันข้างนอกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวต้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,000 ต้นๆนะคะพันต้นไม่รวมแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ step ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้เทอร์โบนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิด strobe ได้ด้วยนะคะ ทีนี้ มันจะ no have memory mode นะคะ ปิด เปิดใหม่ก็ยังเป็น แสงโหมด moon ทุกครั้งนะคะ ที่เราเปิดใหม่นะคะ อันนี้คือโหมด moon นะคะ เราก็จะไล่แสงไปตาม step ของเขานะคะ แสงเล็กๆเนี่ยก็ถ้าเปิดระดับนี้นะคะ ก็อยู่ได้นานนะคะ อยู่ได้นานขึ้นหลายชั่วโมง ซึ่งจริงแล้วระดับนี้มันก็ยังเพียงพอที่จะ นี่นะคะ ใช้ในพื้นที่ ก็ยังมองเห็นวัตถุอยู่แล้วนะคะ เนี่ยก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดู ไประดับต่อไปนะคะ นี่แสงเราจะเห็นว่า SQ เนี่ยมันตัวนี้มัน นะคะ คล้ายๆกับ คล้ายๆ SFT เหมือนกันนะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีสปอตตรงกลางนะคะ มีพุ่งมีกว้างนะคะ นี่นะคะ เราก็จะไล่ step ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปนะคะ นี่ก็คือ step 4 double click นะคะ Turbo วัสดุอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถือก็เริ่มรู้สึกร้อนละ Turbo again อันนี้คืออยู่ในโหมดเทอร์โบนะคะ ก็รู้สึกร้อนแต่จับได้ อันนี้โหมด moon ซึ่งกล้องมันจับไม่ค่อยเห็นนะคะ โลมาขึ้นมา ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ไปหมด น่าจะหาย เทอร์โบนะคะ นี่คือสโตฟนะคะ แมลงเพียบเลย อ่ะ ดู ย้ายขยับมา มุมนี้บ้างนะคะ ปึ๊บ อันนี้คือ นะคะ ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นโหมดตะเกียงออกมาดูก่อน โหมดตะเกียงนะคะ อันนี้ก็คือเทอร์โบนะคะ ซึ่ง นะคะ ก็ มันไม่เหมาะกับการถือเดินแหละ เพราะว่ามันอาจจะฟุ้งสายตานิดหน่อยนะคะ โหมดตะเกียงนะคะ แล้วก็ใช้โหมดแบบเบาๆเนี่ยก็ ถือว่าโอเคมากแล้วนะคะ สำหรับเจ้าตัว FT01 นะคะ ถือไปวัดได้ไหมอะ ซึ่งจริงๆแล้วคือมันหลุดนะคะ ถ้าคือมันไม่ได้ล็อกอะนะคะ มันก็แค่เป็นการสวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ ระมัดระวังนะคะ ถ้าเราจะถือนะ ซึ่งมันเหมาะกับการที่วางไว้บนโต๊ะหรือเป็น diffuser นะคะ นี่ ค่ะ ตามนั้นเลย